สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทำอาหารเมนูสุดแสนง่ายทำอะไรดีครับน้องนุ่น
ทำต้มแมว
ไม่ใช่ต้มแมวแมวต้มไม่ได้นะครับวันนี้เราได้วัตถุดิบสุดพิเศษนะครับนี่มันคืออะไรครับ
มันคือหัวปลี
หัวปลีเอาทำอะไรดี
เอาไปทำแกงส้ม
แกงต้มจริงๆแล้วมีอาหารที่ง่ายกว่านั้นนะครับที่น้องนุ่นชอบและเด็กๆทุกคนชอบนั่นก็คือทอดมันหัวปลี องค์ประกอบนะครับ1หัวปลี 2แป้งทอด
สองแป้งทอด สามเครื่องแกง
เครื่องแกง
แล้วก็สี่อะไรวะใบมะกรูด
ใบมะกรูดนี่มีแค่4อย่างนี้รับรองทำได้อร่อยด้วยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับไป ทุกท่านครับขั้นตอนที่1นะครับเดี๋ยวเราจัดการกับหัวปลีก่อนนะครับก็คือเราแกะมันออกก่อนนะฮะไอ้ที่เป็นสีแดงๆนะครับเราไม่ได้ทานทั้งหมดเนาะ หั่นแล้วหั่น ยางเยอะนะหัวปลี โอเคครับเท่านี้ก็จะได้หัวปลีที่เราจะใช้งานแล้วนะครับโดยปกติถ้าไม่อยากให้มันดำแบบนี้นะฮะให้เอาไปแช่กับน้ำมะนาวก่อนนะครับแต่นี่เราไม่ได้ต้องการแบบไปขายเนาะทำกินเองก็ไม่เป็นไรนะครับใช้สีนี้ได้เพราะทอดก็จะมองไม่เห็นสีอยู่ดีเนาะอันนี้ได้แล้วเรียบร้อยหัวปลีของเรา ขั้นตอนต่อมานะครับเตรียมใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเอาก้านมันออกนะครับฉีกก้านออกเลย ไม่ค่อยชอบก้านเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยครับใบมะกรูดอันนี้เอากระหล่ำปีนะครับที่เราซอยเมื่อกี้ไปล้างมาแล้วแล้วก็แยกน้ำออกเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมกันอย่างแรกเลยใส่ไปเลยครับพริกแกงจะได้ความเผ็ดนะทอดมันต้องมีความเผ็ดใส่สักช้อนหนึ่งนะแล้วก็ใบมะกรูดใส่ไปเลยที่เราซอยมาเมื่อสักครู่ใส่ไข่ลงไปหน่อย
ไข่จะหล่นแล้ว
จริงใส่สัก2ใบกำลังดีนะแต่ว่าไข่ที่บ้านหมดเหลือใบเดียวโอเคจากนั้นก็ลองคลุกเคล้าให้มันเข้ากันสำหรับอันนี้ก็เป็นแป้งที่เราจะใช้นะครับเป็นแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จอันนี้ความพิเศษคือมันมีรสเผ็ดอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลย จริงๆปกติแป้งนี้เราไปผสมน้ำก่อนนะครับแล้วก็หา วัตถุมาชุบทอดแต่รอบนี้เราใช้ทอดมันเนาะ ใส่แป้งไปเลยครับ สบายใจได้นะครับ โอเคเราใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะครับให้มันมีความหนืดเลยอันนี้มันหนืดไปนิดนึง โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปทอดกัน น้ำมันที่ใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นน้ำมันปาล์มนะครับเพราะว่า น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมันทอดจะไม่กรอบน้ำมันปาล์มจะทอดแล้วกรอบ สำหรับการทอดทอดมันนะครับเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ตักขึ้นมาเลยครับ ใช้ช้อนตักปกตินะครับ ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย โอเคครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาทอดมันหัวปลีของเรานี่ทอดมาบางส่วนก่อนเดี๋ยวให้น้องนุ่นได้ชิมนะครับ ร้อนๆเลยว่าจะอร่อยไหม เสียงดังกรอบเลยครับ เป็นไงใช้ได้ไหม ทานกับข้าวสวยแล้วร้อนอร่อยมาก
มันเป็นขนแมวด้วย เป็นทอดแมว
ใส่ขนแมวไปหน่อย
ไม่ทอดมันแล้ว
จริงบอกบ้านมีขนแมวนี่ลำบากนิดนึงนะขนแมวลงอาหารทุกอย่าง โอเค ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆสูตร ทอดมันหัวปลีทำไม่ยากนะครับฝากไว้เผื่อใครอยากลองทำทานดูในบ้านอร่อยมากอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม โอเควันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย